โอเคครับผมก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องๆหนูๆกันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม FreeFire กันอีกเหมือนเดิมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวกิจกรรมที่ FreeFire จัดขึ้นในช่วงปีใหม่นะครับผมมีทั้งชุดสัตว์เลี้ยงปืนแล้วก็ตั๋วนะโอ้โหเยอะมากก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคครับผมก่อนอื่นเราก็มาอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับระยะเวลาของกิจกรรมนี้กันก่อนเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยจะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะครับผมถึงวันที่ สิบ มกราปีหน้านะ และที่สำคัญก็คือวันที่ หนึ่ง มกรานะครับผมอย่าลืมเข้ามารับสัตว์เลี้ยงนะซึ่งต้องเข้ามา login รับในวันนี้เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเขาแจกแค่วันเดียวนะอันนี้เนี่ยห้ามลืมเด็ดขาดเลยโอเคครับผมงั้นไปเราไปดูส่วนของกิจกรรมกันดีกว่านะ โอเคฮะและนี่ก็คือในส่วนของกิจกรรม NEWAGE นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะ ขั้นแรกเราเข้าไปดูร้านค้ากันก่อนเลยนะ ก็จะมีชุดของผู้หญิงนะครับผมชุด Winter Ice Runner นะ สวยงามมาก แล้วก็ตั๋วนะครับผมตั๋วไดมอนด์นะ รถ Bigfoot สวยนะสวยมากเลย มาดูที่ร้านค้าพรีเมียมนะครับก็มีตั๋ว อาวุธนะครับผมแล้วก็ มีดดาบ น้ำแข็ง Frozen Fog Base โอ้ชื่อเท่ว่ะ แล้วก็เป็นปืนนะครับผม เอ็ม หกสิบ นะ Ice Blossom ก็คือการที่เราจะแลกของพวกนี้นะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องมีไอ้นี่นะ New Age Con นะฮะ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะเอามายังไงนะครับผม New Age Con เนี่ยก็ได้จากการแลกนะฮะ เข้ามาที่ศูนย์ควบคุมกลางนะ เราก็แลกไปเลยชื้อ อันนี้ขาดแร่นะ เราก็กดรับได้เลย ตรงนี้เราต้องสร้างโรงงานก่อนนะฮะแล้วก็มากดรับได้นะ มันจะมีระยะเวลาอยู่นะครับผมให้เรามาเก็บนะ แต่ว่าใครที่รีบนะครับสามารถเอาไอ้โทเค็นที่เก็บได้ตามแมปอะสีฟ้าๆนะ มากดได้เลยนะ อย่างนี้ผมก็กดเลย เพราะว่าผมแลกหมดแล้วนะ ชื้อเรียบร้อย เราจะไม่ได้แค่เหรียญอย่างเดียวนะฮะเราจะได้แต้มด้วยนะครับผมห้าร้อยนะแล้วก็ไม้อีกสามร้อย ไม้นี่ก็คือจะเอามาอัพ เลเวลนะครับ พวกเลเวล โรงงาน โรงไฟฟ้าต่างๆนะ แล้วเราก็เอาเหรียญมาแลกของ ตามที่มันระบุไว้เลยนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับ แดงๆทางซ้ายนะฮะ ก็จะเป็นภารกิจนะสำหรับแมปใหม่ เราก็จะได้เหรียญดอกไม้เหมือนกันนะ โอเคฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมลับนะครับผมที่ซ่อนอยู่นะ อยู่ข้างล่างเลยนะฮะ อันนี้นะ กิจกรรม NEWAGE นะครับผม ก็เราต้องเข้าเกมนะ แล้วก็เล่น สาม เกม เล่น หนึ่ง เกมในแผนที่ใหม่ สังหารศัตรู ห้า คนในแผนที่ใหม่ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของแผนที่ใหม่นะฮะ พอเราทำภารกิจพวกนี้ครบแล้วนะ เราก็จะได้ไอใบ cover ห้าแฉกนี้นะ มาปลดอันนี้นะครับ ปลดไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะได้ของตามนี้เลยนะ ของดีมากสำหรับสายฟรีนะฮะ ก็กิจกรรมนี้สามารถชวนเพื่อนรับโทเค็นได้นะครับผม Copy Link แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนได้เลยนะ ก็ตามนี้นะฮะ โอเคฮะ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนที่เหลือนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะ ก็ทางซ้ายสุดเลยฮะ ตารางอันดับนะฮะผม ก็ตรงนี้เนี่ยของรางวัลอยู่ตรงกล่องนะฮะผม อันดับ หนึ่งถึงสิบ เนี่ยได้ตั๋วอาวุธ ห้า ตั๋ว อี โว ห้า แล้วก็ตั๋วไดมอนด์ ห้า นะ แล้วก็อันดับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับอันนี้เนี่ยเราก็ต้องอยู่อันดับ หนึ่งถึงสิบ ให้ได้ไว้ก่อนนะฮะ เราจะต้องมีแต้มตรงนี้ เยอะๆไว้ก่อน ไอ้แต้มตรงเนี้ยเอามายังไงก็ผมอธิบายไปแล้วนะในตอนต้นคลิปนะ เอามาจากตรงนี้นะครับ ศูนย์ควบคุมนะฮะ เราก็แลกไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราก็ได้แต้มเองนะ โอเคฮะ แล้วเราก็มาดูในส่วนสุดท้ายนะครับของกิจกรรมนี้นะครับผม ก็อยู่ทางขวาสุดเลยนะ กิจกรรมชวนเพื่อนกลับมา ตั้งตี้ขยี้ปีใหม่ เราต้องชวนเพื่อนกลับมานะครับผม ประมาณ เจ็ด คนนะ ก็สำหรับกิจกรรมเนี่ยมีของนะครับผมเยอะมากเลยนะ ก็ตามนี้เลยนะ มีทั้งปืน มีทั้งใบหน้านะครับผม แล้วก็ตั๋วไดมอนด์นะ สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยผมก็ทำการชวนเพื่อนกลับมาเรียบร้อยนะครับผม และไอ้กล่องที่เราได้มาเนี่ยเราก็เอามาสุ่มนะ เพื่อลุ้นเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะ คือว่าใครได้เพชรนี่ก็คือโคตรดวงดีเลยนะ ดวงดีสุดๆไปเลย โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะกับการรีวิวกิจกรรมทั้งหมดนะครับ สำหรับกิจกรรม NEWAGE นี้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะ ขอบคุณนะ เดี๋ยวผมดูที่ใครทักมานะ น้องนะครับน้องๆรอรอ stream นะ stream เที่ยงคืนนะครับน้องๆเจอกันนะใน Facebook นะครับ
There's nothing holding me back.